อาจจะโดนน็อกก็ได้คุณเดชา
มาเป็นไปได้นะ
เมื่อสักครู่เห็นไปแล้วคู่หนึ่ง
เออของมันมีให้เห็นอยู่อะนะ
อ่ามันเป็นไปได้หมดนะครับ โอ้ยสายเข้าครับกัปปิตันเอาแล้วครับ หัวตูมก่อนเลยครับ
ยกนี้ต้องเร่งเครื่องแล้วครับกัปปิตันครับ หลังจากที่ยกสองนั้นเป็นรอง จะเร่งหนักขนาดไหนเอาแล้วครับมาแล้วกัปปิตันเกาะในได้นี่ตีเข่าบิดลงมา
ต้องเชียร์ครับอย่านั่งนิ่งๆครับเดี๋ยวลมมันอั้นนะครับ นั่งนิ่งๆแล้วลมมันอั้นครับดูมวยนี่เออ บิดไปเชียร์ไปบิดไปเชียร์ไปครับเออ ปลดปล่อยมันออกมาครับ สุขส่งท้ายปีหกห้าพรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งมันแบบนี้แหละคุณเดชา
โอ้โห ต่อยได้เสียวเลยครับกัปปิตันต่อยได้เสียวเลย
นี่นะครับพอปรับลุกใหม่นักมวยก็เข้าใจนะครับไม่ใช่ไม่เข้าใจ
นั่นแหละครับ
จริงๆกติกามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ
ฮะ
คนมวยมันทำให้เปลี่ยนแปลงไปเองครับเออ เอาโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้
โอ้ ย
ว
โอ้
Let's go Let's go อีกคู่หนึ่งครับ โอ้โหพี่หมอพี่หมอครับพี่หมอครับ อ่าครับปล่อยถมพยานแบบผิดๆครับอันตรายครับอ่าฟื้นแล้ว แม่กัปปิตันยิ้มซะหน่อยครับ ไม่เคยยิ้มเลยชกมวย โอ้โหหน้าเดียวตลอดนะครับโหดจริงๆครับกัปปิตันนี่อย่างว่าครับชกยากนะครับเด็กคนนี้ชกกับใครก็เสียเปรียบแต่ว่าหัวใจนี่เขาดูครับ เดินชนเดินอัดเดินแลกยกที่ผ่านมานี่เป็นรองนะครับแล้วดูครับ สายชุดนี้ครับ สายกระแทกจิ้มขวาครับเป๋เลยนะครับตอนนี้ เจาะยางก็มีทีหนึ่งแล้วดูครับรอครับไม่รีบนะครับจิ้มขั้วหัวใจครับทีเดียวเลยครับ โอ้โห